แต่เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา เรากับพรรคการเมืองอื่นเห็นต่างกัน เราถึงไม่สามารถที่จะมาร่วม ปฏิบัติหน้าที่ในสิ่งที่เรียกว่าผู้นำฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านได้ เพราะเราเลือก ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี อีกพรรคการเมืองหนึ่งเลือก นายกรัฐมนตรีอนุทินซึ่งจะแถลงนโยบาย ยี่สิบเก้า สามสิบ นี้ด้วยความเคารพนั่นเป็นสิทธิ์ เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ระหว่างฝ่ายค้าน ที่แท้จริง กับฝ่ายค้ำรัฐบาล ต้องแยกกันให้ชัดเจน เราต้องทำงานในสภาแห่งนี้แข่งขันกันอย่างเอาการเอางาน ไม่มีมวยล้มต้มคนดู ผม อยู่อีสานผมเห็นบ้านผมครับขอเชิญดูรูปหน่อยนะครับ ผมไม่อยากเป็นไม้ค้ำกล้วยนะครับ ถ้าทำหน้าที่แบบไม้ค้ำกล้วยถ้าดึงเสากระโดงก็ไม่ใช่ค้ำกล้วยออก กล้วยก็ล้มครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตที่จะเรียนท่านประธานว่าพรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านไม่ใช่ฝ่ายค้ำครับ